วันนี้นะคะเรามาไหว้ พระขอพรนะคะที่มหาวิหารเลดี้บาซิลิกาค่ะ ซึ่งสร้างขึ้นในปี 1394 นะคะ ซึ่งมีอายุมากกว่า 600 ปีแล้วค่ะโบสถ์นี้ โดยวันนี้นะคะ เราก็เลยอาศัยเวลาที่เราเดินเล่นกันเข้ามาในวันนี้จะเดินขึ้นไปบนหอคอย ซึ่งมีความสูงมากกว่า 55 เมตรค่ะ เดินวนกันขึ้นไปอ่ะ วนกันขึ้นไป 236 step ค่ะ ก็ เหนื่อยเอาการอยู่ค่ะ เดินไปหยุดไปค่ะ แต่ก็คุ้มนะคะ เพราะว่าเราสองคนไม่เคยมาเลยทั้งๆที่อยู่ที่ ในบ้านเราด้วยซ้ำนะคะ ในเมืองที่เราอยู่ วิวข้างบนก็คือค่อนข้างสวยงามนะคะ แต่ลมค่อนข้างจะแรงนิดนึง เพราะค่อนข้างสูง บรรยากาศรอบๆในเมืองที่เราไม่เคยได้ขึ้นมามองในวิวมุมนี้เลยค่ะ ก็ถือว่าคุ้มนะคะในการที่เดินมาวันนี้นอกจากการที่จะไปจับจ่ายตลาด ใช้สอยในของเรานะคะอย่างเดียว อันนี้คือรอบๆเมืองนะคะ แต่ว่าในการเดินของเราในวันนี้นะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่สามารถเดินขึ้นไปสุดบนยอดหอคอยได้ เพราะว่าในส่วนของด้านบนเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของหอระฆังนะคะ เขาก็เลยไม่ให้เราขึ้น แต่ว่าอย่างน้อยเราก็เดินขึ้นมาแล้วค่ะ ครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าคุ้มค่ะ ก็เสียตังค์ประมาณ 7 ยูโรในการขึ้นมาดูนะคะ 2 คน ไปแล้วค่ะ บาย